คือถึงแม้จะมีคนพูดเหมือนกันว่าเออเป็นเพลงหลักแต่ว่าไม่ mass เลย ไม่ mass เท่าเพลงรองเลยอะไรแบบเนี้ยหนูก็เข้าใจได้หนูก็หนูเองอ่ะหนูชอบเพลง Green Flash มากๆแล้วหนูเองก็ชอบเพลง Twintelle เพลงกากากามากๆเหมือนกันมันก็คนละสไตล์แล้วก็ใครจะไปรู้ล่ะว่าเพลงไหนมันจะ mass หรือไม่ mass เออมันก็ไม่ได้เดากันง่ายๆแล้วก็ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เนี่ยเราก็เอาเพลงที่มันเต้นมาตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ได้พักมีเพลงช้าๆบ้างก็เป็นเรื่องราวที่ดีแล้วก็การที่เพลงรองมัน mass อ่ะก็ยินดีอยู่แล้วยินดีมากๆที่เพลงได้มีโอกาส mass แล้วก็ถึงแม้หนูจะไม่ได้เป็น center แต่ว่ามันก็ทำให้คนได้รู้จักวงเราได้กลับมาคิดถึงวงเราอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีอ่ะอย่างที่บอกไปว่ามันยินดีมากๆแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยว่าถึงแม้เราจะเป็นเพลงหลักแต่ว่าไม่ mass อะไรอย่างเงี้ยมันมีคนที่เห็นค่าในเพลง Green Flash อยู่เสมอแล้วมันก็มีคนที่เห็นค่าในตัวหนูอยู่เหมือนกันใช่แล้วเราก็สามารถชื่นชมเพลงนั้นๆได้โดยที่ไม่ต้องไปพาดพิงเพลงอื่นๆได้นะคะ